และ พระวรสารที่พ่อได้อ่านให้พี่น้องได้ฟังในค่ำคืนนี้ ก็เป็นพระวรสารของวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องไปวัดนะครับพรุ่งนี้ นำมาเพื่อที่จะ แบ่งปันอะไรสักเล็กน้อยสำหรับพี่น้อง หลังจากที่พระเยซูเจ้ากำลังจะเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็ม เดินทางผ่านกาลิลี ก็ได้ผ่านเมืองหนึ่งชื่อเมืองเยริโค ณ เมืองเยริโคแห่งนี้ก็มี ชายขอทานตาบอดคนหนึ่งชื่ออะไรครับ เมื่อกี้ฟัง หลับหรือเปล่า <laughs> ชื่ออะไรครับ ใครตอบได้เดี๋ยวมีรางวัล อยากได้ไหมครับรางวัล อยากได้ไหมครับรางวัลมีจริงๆนะเนี่ย อะไรนะครับพูดชัดๆ
มัทธิอัส
มัสทิอัสไม่ถูกเกือบ ขึ้นต้นด้วยบา
บาทิอัส
ที
บา
บาทีเมอัสโอเคนะครับเดี๋ยวมารับนะครับใครตอบเมื่อกี้ มีอยู่10 ชิ้นนะครับ ตอบเกิน10 คนหรือเปล่าเมื่อกี้ ถึงหรือเปล่านะครับบาทีเมอัสนะครับ คำว่าบา ใครรู้คำว่าบา ภาษากรีกแปลว่าอะไรบา บาแปลว่าอะไรครับใครรู้ให้รางวัล รู้ไหมครับใครเกิดทันภาษาอังกฤษ <laughs> ซึ่งอยู่ภาษาอังกฤษ บาแปลว่าลูกชายนะครับ บาทีเมอัสก็คือ ลูกชายของ
ทีเมียส
ทีเมอัสนี่เป็นคำว่า บาทีเมอัสก็คือลูก ของทีเมอัส ชายขอทานคนนี้ชื่อบาทีเมอัสลูกของทีเมอัสคนนี้ เมื่อได้ยินว่านะครับพระเยซูเจ้ากำลังจะเสด็จผ่าน เมืองเยริโคก็มานั่งรอพระเยซูเจ้าและร้องตะโกนว่า ร้องว่าไงครับ พระเยซูเจ้าโอรสของใคร
สดาวิด
โอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าด้วย ท่าทีของบาทีเมอัสที่พ่ออยากจะพูดในวันนี้ก็น่าจะเป็นท่าทีของเราคริสตชนทุกๆคน เมื่อใดก็ตามที่เรา ต้องการความช่วยเหลือ นะครับให้ร้องออกมาดังๆว่า พระเยซูเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าด้วยพระเยซูเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าด้วยบาทิเมอัสตะโกนถึง2 ครั้งแม้จะมีคนมาดุมาด่าว่าร้องทำไม แต่ด้วยความเชื่อ เขาก็ได้รับอัศจรรย์นั่นก็คือพระเยซูเจ้าได้ยินเขาร้องแล้วก็เรียกเข้ามาแล้วก็รักษาให้หายตาบอด เมื่อใดก็ตามที่เรามีความทุกข์ยากมีความลำบาก เรามีความเชื่อมั่นว่าพระเยซูเจ้าจะทรงช่วยเหลือและก็จะทรงรักษา ทั้งด้านร่างกายและจิตใจของเราเป็นต้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาวิญญาณของเราให้รอด เมื่อใดก็ตามที่เราทุกข์ บางคนอาจจะบอกว่าทุกข์มากมากจนไม่มีทางออก แต่พ่อเชื่อว่า ทุกๆความทุกข์ยากทุกความลำบากพระเยซูเจ้าทรงรับทราบทรง จะอยู่เคียงข้างเมื่อเราร้องเรียกหาพระองค์ อันนี้ก็คือความเชื่อของเราคริสตชนเรามั่นใจว่าพระเยซูเจ้าจะอยู่และช่วยเหลือเรา และเช่นเดียวกันในค่ำคืนนี้เรามาที่บ้านของคุณป้าประดับนะครับและก็ครอบครัวของคุณไพโรจน์ซึ่งเป็นเจ้าภาพร่วมในวันนี้ทั้งสองครอบครัว เรา มาสวดภาวนาสายประคำ เรามาวอนขอผ่านทางแม่พระ แม่พระก็เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้ามากที่สุดเราในฐานะที่เป็นลูกของแม่พระ เราก็เสนอผ่านทางแม่พระแม่พระก็จะเสนอพระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้าก็จะเสนอใครครับ
พระเป็นเจ้า
พระเป็นเจ้าพระบิดาของเราอันนี้เป็นทอดๆนะครับ อันนี้เรามีเส้นทางความเชื่อของเราซึ่งจะไปถึงพระเป็นเจ้า ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครอยากติดตามตอนต่อไปที่จะอธิบายพระคัมภีร์ตอนนี้ก็พรุ่งนี้เช้านะครับมิสาเช้า นะครับไปวัดนะครับ ไปไหมครับด้านหลังไปวัดนะครับด้านนอก พรุ่งนี้ไปวัดนะครับจะได้ฟังพระวจนะต่อ นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมในค่ำคืนนี้แล้วก็ขอพระเป็นเจ้าจะได้ประทานพระพรสำหรับทั้งสองครอบครัวและก็สำหรับเราทุกคนที่มาในค่ำคืนนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่าน
เราทั้งสองครอบครัวในวันนี้นะครับ ก็ อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ ก่อนจะกลับเชิญทานของว่างเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วถึงค่อยกลับขอบคุณครับ
กล่าวด้วย
ตัวแทนลูกอวยพร
ในนามของลูกหลานของแม่ประดับร่วมสมุนะครับ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบที่แม่เป็นสาวน้อยลงมาอีกปี แต่พวกเราก็ยังสวดภาวนาขอให้แม่ แล้วก็คุณย่า แล้วก็เป็นทวดของบาง ป่านนะครับ ให้แม่มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับลูกหลานไปนานๆ พวกเราสวดให้ทุกวัน ก็ขอให้เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราไปอีกนานเท่านาน ขอพระอวยพร
ไหนหอมโชว์หน่อยหอมโชว์หน่อย ถ่ายทันไหม ไม่ทัน หนึ่งรอบ
สาม
ยังถ่ายไม่ทันเลยลูก
ให้บ่นขนมไม่หมดเลยไม่หมดเลย